การตัดสินใจซื้อรถยนต์หนึ่งคันไม่ใช่แค่การดูว่าเราผ่อนไหวไหม แต่เราต้องดูอีกนะครับว่าเราเลี้ยงดูรถคันนั้นไหวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือคำนวณเงินผ่อนรถยนต์ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท allaboutfin ดอท คอม เพื่อหาค่างวด เวลาเราเห็นโปรโมชั่นรถยนต์ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพัน บาท ฟังดูน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเจ้าของได้ไม่ยากใช่ไหมครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าทำไมหลายคนที่ผ่อนรถถึงยังประสบปัญหาการเงินช็อต นั่นเพราะว่าค่างวดรถเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ตามมาครับ การตัดสินใจซื้อรถยนต์หนึ่งคันไม่ใช่แค่การดูว่าเราผ่อนไหวไหม แต่เราต้องดูอีกนะครับว่าเราเลี้ยงดูรถคันนั้นไหวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาใช้เครื่องมือคำนวณเงินผ่อนรถยนต์ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท allaboutfin ดอท คอม เพื่อหาค่างวด และต่อด้วยการคำนวณต้นทุนรวมของการเป็นเจ้าของรถ หรือที่บางคนเรียกว่าเป็น Total Cost of Ownership ของรถยนต์กันครับ ลองมาดูกันนะครับว่าโปรแกรมวางแผนการเงิน allaboutfin จะคำนวณค่างวดเงินผ่อนรถยนต์ Flat Rate ออกมาได้อย่างไร ให้เริ่มต้นนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท allaboutfin ดอท คอม คลิกไปที่เมนู Fin โปรแกรมครับ แล้วคลิกเลือกเครื่องคิดเลขการเงิน คุณจะพบกับเมนู Drop Down นะครับ ให้เลือกฟังก์ชันคำนวณเงินผ่อนรถยนต์ Flat Rate สมมุติตัวอย่างนะครับว่าถ้าคุณต้องการซื้อรถยนต์คันหนึ่งราคา หนึ่งล้านบาท แต่คุณมีเงินดาวน์แล้ว สามแสน บาท ทำให้เหลือยอดจัดไฟแนนซ์ เจ็ดแสน บาท ถ้าดีลเลอร์เขาเสนออัตราดอกเบี้ย Flat Rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วให้คุณผ่อนได้ ห้า ปีก็คือรวม หกสิบ งวดนะครับ ให้คุณใส่ข้อมูลดังนี้ครับ ระยะเวลาในการกู้ยืม ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยที่คุณไม่ต้องใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์อีกนะครับ ส่วนเงินต้นใส่ เจ็ดแสน บาท กดคำนวณเราก็จะได้คำตอบนะครับว่าเงินงวดผ่อนชำระคืนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะหยุดที่ตัวเลข หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนี้ แล้วตัดสินใจว่าไหว แต่ความจริงก็คือว่าเราต้องบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายแฝงเข้าไปอีกอย่างน้อย ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเลยนะครับ ถามว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ค่าน้ำมันค่าไฟถ้าเป็นรถ อี วี ซึ่งอาจจะตกอยู่ที่ประมาณสัก สามพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือน สอง ค่าประกันภัยชั้นหนึ่ง เฉลี่ยต่อเดือนก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สาม ค่าบำรุงรักษาพวกเช็คระยะหรือว่าเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต่างๆเฉลี่ยต่อเดือนก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สี่ ค่าทางด่วนค่าที่จอดรถก็อาจจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพัน หรือว่า สองพัน บาทต่อเดือน เมื่อรวมค่าใช้จ่ายแฝงเหล่านี้เข้าไป สมมุติว่าถ้าเรารวมได้ประมาณสัก เจ็ดพัน บาท ก็จะส่งผลทำให้ต้นทุนที่แท้จริงของการมีรถยนต์คันนี้จะอยู่ที่ค่างวด หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บวกค่าใช้จ่ายแฝงอีก เจ็ดพัน เท่ากับประมาณ สองหมื่นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อเดือนครับ นี่คือตัวเลขที่คุณต้องนำเอาไปพิจารณานะครับว่าจะกระทบกับกระแสเงินสดและเป้าหมายการออมการลงทุนของคุณหรือเปล่า การคำนวณค่างวดจะช่วยให้เรารู้ภาระนี้ แต่การคำนวณต้นทุนรวมทั้งหมดของการเป็นเจ้าของรถยนต์สักหนึ่งคัน จะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างรอบคอบและสมจริง เพื่อไม่ให้ความสะดวกสบายในวันนี้กลายเป็นภาระหนักอึ้งในวันข้างหน้า ก่อนตัดสินใจซื้อรถคันต่อไป อย่าลืมลองใช้เครื่องมือวิเคราะห์ ก่อนตัดสินใจได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท allaboutfin ดอท คอม ครับ